พอแล้วคนต้องเยอะ
ทุกคนเคยคิดถึงอดีตไหมครับ ทุกคนเคยคิดถึงวันเก่าๆตอนเราเป็นเด็กน้อยอยู่
นี่ยังไม่สุกเนี่ย ต้องย่างอีกรอบ เดี๋ยวจะไปคั้นตะไคร้ก่อน
ภาพในหัวสมองของผม
ใส่ละใส่ตรงนี้
วิ่งตามพ่อแม่
ช่วยหยิบหาใส่ก่อน ไม่ได้สุด
ไปนา หาเก็บหอยเก็บปูมาเผา บรรยากาศ ก็อาจจะโรแมนติก มากกว่านี้ในยุคโควิด แต่ผมก็ไม่เคยลืม เรื่องราวเก่าๆ มักจะกลับไปทำอะไร ที่มันย้อนกลับไปใน วัยเด็กของเรา
ไม่กิน
เล่าเรื่องราว
ขนมแพงมันนมแม่โบเขา
วิถีชีวิต ชนบทคนบ้านนอก
เสียบ
มีเสียงหัวเราะ มีกลิ่นโคลน ผมก็จะสอน ลูกๆผมเสมอว่าให้รู้จักกับธรรมชาติ สิ่งที่มีค่า คือธรรมชาติ ผมก็มักจะกลับไปทำอะไร ที่มันย้อนกลับไปในอดีต เพื่อเตือนความทรงจำ ครั้งเก่าๆ
พอดี
คลิปนี้จะเป็นคลิปแรก ที่ผม ได้เริ่มทำขึ้น ในยุคโควิด
สุกแล้วมั่งปลาเจม ไม่ยัง
เราได้กินข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตา ได้ฟังเสียงเด็กๆเขาคุยกัน ควันมาจาก ชิ้นนี้ไม่มี ไหนมีควันต้องเคี่ยวออก ความจริงแล้วผมก็อยากจะไป ท่องเที่ยว กางเต็นท์ มีทริปกลางแจ้ง
อะไรนะ คำผู้ด่าเหรอ
แต่ในช่วงนี้เป็นช่วงโควิดอยู่ เราก็จะได้อยู่ในกลุ่มแค่ครอบครัวเล็กๆของเรา
เพราะโควิดเขากินร่วมกันไม่ได้ ต้องหาอุปกรณ์ของใครของมัน ทีหลังมานี่ต้องเตรียมอุปกรณ์ครบ
ไม่ต้องห่วงนะครับ
เดี๋ยวลุงมอสทำให้กิน
เพราะว่าไม่มีใครเข้ามา วุ่นวาย
ต้องมีอุปกรณ์
เป็น หอย จากบ่อธรรมชาติของเรา
ว่ายน้ำเป็นหรือยัง
เห็นรอยยิ้ม เห็นเสียงหัวเราะ
แล้วก็ตกน้ำตาย ตกปลาลึกๆต้องว่ายน้ำเป็น
อาจจะเป็นเรื่องราว
เดี๋ยวลุงมอสพาไปตกกุ้ง
ฝากเพื่อนๆติดตามคลิปต่อไป
มอสหายดีก่อน
ให้ด้วยนะครับ
ตกกุ้งอยู่หลังบ้าน